สวัสดีเหล่า Survivor ทุกคนนะคะ วันนี้เราอยู่ในเกม Home Sweet Home Survive ค่ะ วันนี้มาเล่นน้องนิพานะ มาทำเควสประจำสัปดาห์นั่นก็คือ เปิดกล่องทองทั้งหมด 20 กล่อง แต่ว่า perk ที่เอามาเป็น perk สวดงงไหมเขาให้มาเปิดกล่องแต่เอา perk สวดมาทำไมถามก่อน ลืมเปลี่ยนไงประเด็น โอเค ออกด่านโรงพยาบาลตึก A นะ ได้กล่องหนึ่งแล้ว พี่อย่าเพิ่งมาไล่นิพานะคะ นิพามาทำ quest นะ ทำไมมันเหมือนใกล้จังวะ อุ้ยผีอยู่ตรงนี้ มันมาแล้ว เออ ไปสักที เฮ้ย นิพาก็กลัวเหมือนกันนะคะพี่เบล เดี๋ยวเราจะกลับไปที่เดิม ว้าย มันกลับมาตรงเนี้ย พิธีบันได เราได้พิธีกล่องหนึ่งแล้ว อีกตั้ง19กล่อง ถอยคานาเป้นิพาสวดเอง นิพาสวดให้
แล้วกูจะรอดไหมเนี่ย
ไม่รอด ว้าย พี่บ้า ระยะมันอยู่ใกล้อ่ะ ผีมันหายตัวเว้ย สวดด้วย กลัว นิพาก็กลัวนะคะ เฮ้ย ได้หนึ่งพิธีแล้ว เฮ้ย แป๊บนะ แป๊บนะ เฮ้ย อยากได้ตะปู นิพาอยากได้ตะปู เมื่อกี้มีสายเข้ามาค่ะ ก็เลยต้องหยุดชะงักไปก่อน ต้องขอโทษคนดูด้วยนะคะ ฉันอยากให้มัน Open Beta ไวๆจังเลย ฉันอยากรู้ว่าถ้าไม่มีดูด stamina มันจะเป็นยังไงนะ เราจะวิ่งได้แบบไหน ขอให้ผีอย่าวิ่งไวกว่าเดิมก็พอ นาเป้เจ็บแล้ว อยากได้ตะปู กล่องทองตัวนี้ไม่มี นี่ไง นี่ไง เราได้อีกหีบใบแล้ว ทุกคนว่าไหมเวลาเล่นคนเดียวมันเล่นยากเนาะ ว้ายขิดแล้วหนึ่ง โอ้โห ยา2เข็ม ยูริเจ็บมา ยูริเอาไป ยูริ ยูริอย่าเพิ่งตายนะ ฉันจะต้องรีบสวด พี่ติมค่ะ ช่วยได้พาสวดด้วยค่ะ พี่อยู่32เมตร 45เมตร เร็วค่ะพี่ติม พี่ติมเร็วๆค่ะ ยูริบอก no ตอนนี้ฉันตั้งใจสวดมากค่ะ เอาจุดไปเลย เมื่อกี้ฉันเห็นธูปอยู่ตรงนี้อันหนึ่งเดี๋ยวฉันจะไปปักหลอกล่อผี มันมีพิธีอยู่ตรงไหนวะอีกอันหนึ่งเมื่อกี้ อ๋อตรงนี้ตรงนี้ ว้ายอีดอกมาตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่ได้มอง อย่าอานะ เฮ้ยอาจริงด้วยพี่เต็ม อุ๊ยอีนี่นี่ ว้ายมันมีเกาะดำ
อ่ะอ่ะตาวิเศษเห็นนะ
เฮ้ย ฉีดก่อน เฮ้ยเฮ้ย เกือบขีด นู่นเขาอยู่ตรงนู้นกัน ไม่ตรงนี้มีพิธีไงทำไมพวกเราไม่ไปไอ้นี่กัน ปักละหนึ่ง อย่าเพิ่งมานะเบลนะขอปักก่อนนะ ผีอยู่ตรงนี้ป่ะ ผีอยู่ข้างบน สวดอันนี้อยู่ค่ะไปช่วยไม่ได้ เฮ้ย30บอกเพื่อนก่อน ผีมาตรงนี้ป่ะ อุ้ยเสร็จ เลิศ อุ้ยไม่เจอประคำเลย หนูไม่เจอประคำเลยนะคะพี่เบล เกมนี้ไม่มีประคำค่ะ ไปค่ะ นู่นนู่นนู่น
น่ากลัวจังเลย
ว้ายว้าย อุ๊ยอุ๊ยทิ้งทำไมคะ อุ๊ยนางโดนสายสิญจน์เหรอ อุ๊ยลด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 อยู่ ไว้ เออ เออ ยูริอย่าทำพี่เบล ทำไมชอบทำพี่เบลกันจังเลยอ่ะ อุ๊ย ว้าย <laughs> ตายเลย นิพาไม่ได้ตั้งใจนะคะ พอดีว่านิพาตกใจอ่ะ มือมันลั่น